สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 ตลาดพันธบัตรของญี่ปุ่นใกล้ล่มสลาย ขณะที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นประกาศว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่ากรีซเสียอีก ซึ่งหมายถึงกรีซที่เคยผิดนัดชำระหนี้กว่า 75% ของหนี้สาธารณะทั้งหมดในปี 2012 นั่นเอง ญี่ปุ่นจะกลายเป็นเด็กตัวอย่างคนใหม่ของ IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศแทนที่อาร์เจนตินาหรือไม่ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาญี่ปุ่นเดินอยู่บนขอบเหวทางการเงิน โดยหนี้ของรัฐบาลพุ่งแตะระดับ 263% ต่อ GDP เทียบเท่ากับหนี้กว่า 65 ล้านล้านดอลลาร์ของสหรัฐ หากคิดในมูลค่าของสหรัฐอเมริกาความจริงตอนนี้ มีหนี้อยู่ประมาณ 36 ล้านล้านกว่าเหรียญนะครับ แต่ถ้าหากว่าคิดเป็นสัดส่วนกัน ต่อ GDP ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าหากว่าเทียบเท่า GDP ของสหรัฐจะมีหนี้กว่า 65 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าระดับเส้นแดงดั้งเดิมที่ 100% ต่อ GDP หนี้ของรัฐบาลตามปกติแล้วเขาไม่ให้เกิน 100% ต่อ GDP นะครับ ถ้าว่าเข้าแตะระดับ 80% ต่อ GDP ก็ถือว่าอันตรายแล้ว เนื่องจากว่าถ้าว่าหนี้สูงเกิน 100% ต่อ GDP ต่อไปเศรษฐกิจจะมีอัตราการเจริญเติบโต ที่ต่ำ เนื่องจากว่ารัฐบาล ต้องคอยดูแล เรื่องของการชำระหนี้จะไม่มีเงินใช้ ในการดูแลเรื่องของการลงทุนหรือว่ากระตุ้น เศรษฐกิจและถ้าหากว่าต่างชาติหรือว่านักลงทุนไม่มั่นใจ ในหนี้ของรัฐบาลหรือว่าในพันธบัตรของรัฐบาล ก็จะเทขายนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยหรือว่าอัตราผลตอบแทนสูงขึ้นซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาซบเซานะครับ และ การที่มีหนี้สูงจะทำให้เหล่าบรรดาบริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งต่างๆทั้งหลายลดความน่าเชื่อถือ ของหนี้ของภาครัฐบาลซึ่งก็จะทำให้รัฐบาลนั้นต้อง กู้ยืมเงินในอัตราที่สูงขึ้นแต่ว่าญี่ปุ่นไปไกลเกินกว่าเส้นแดง 100% ไปถึง 263% ต่อ GDP แล้วสำหรับหนี้ภาครัฐ ความจริงแล้วหนี้ของญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ มากกว่า หนี้ของกรีซ2 เท่าเสียอีกนะครับในปี 2012 ที่กรีซตอนนั้นกลายเป็นตัวอย่างของ รัฐล้มเหลวหรือว่าประเทศที่ ล้มละลายทางด้านการเงิน ต้อง ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศสหภาพยุโรปรวมทั้ง ECB หรือว่าธนาคารกลาง ของยุโรป อย่างไรก็ตามหนี้จำนวนมหาศาลของญี่ปุ่นยังสามารถดำรงอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากว่า หนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถือครองโดยประชาชนชาวญี่ปุ่นเองซึ่งมีแนวโน้มชัดเจนในการลงทุนในสินทรัพย์ภายในประเทศ โดยเงินจำนวนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในธนาคารและบริษัทประกันชีวิต ซึ่งแตกต่างจากกรณีของคริสที่เจ้าหนี้ 8 ใน 10 รายเป็นนักลงทุนต่างชาติที่พร้อมจะเทขายหนี้ทันทีเมื่อมีสัญญาณความเสี่ยง อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ Bank of Japan ได้เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากจนถือครองหนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ ในสหรัฐหนี้รัฐบาลคิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า1 ใน 5 แต่สำหรับญี่ปุ่นขนาดของหนี้ที่ใหญ่โตนั้น เป็นเสมือนดาบแห่งดาโมเคลสที่แขวนอยู่เหนือระบบการเงินมาตลอด และเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าและมักจะช้าเกินไปเพราะเกรงว่าจะทำลายสมดุลที่เปราะบาง แต่ในที่สุดตลาด ก็เป็นฝ่าย ทำลายสมดุลนั่นเองจากการประมูลพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรอบล่าสุดซึ่งแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่ปี 1987 กล่าวคือไม่มีใครต้องการพันธบัตรญี่ปุ่นอีกต่อไปนะครับเมื่อเปิดประมูลปรากฏว่า สถาบันการเงินหรือว่านักลงทุนที่เข้าไปประมูลไม่ได้ เข้าไป ประมูล เมื่อไม่มี demand นะครับมีแต่ supply ราคาพันธบัตรจึงร่วงลงอย่างรุนแรงทำสถิติต่ำสุดเป็นประวัติการณ์พันธบัตรอายุ 10 ปีแต่ระดับที่เคยเห็นครั้งแรกล่าสุดในวิกฤตการณ์การเงินปี 2008 JP Morgan เรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการล่มสลายเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะในญี่ปุ่นเช่นเดียวกับในสหรัฐพันธบัตรเป็นเสาหลักของระบบการเงินไม่ใช่แค่กับธนาคารเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเงินบำนาญของชาวญี่ปุ่น กว่า 40 ล้านคนที่ยากจนลงไปเรื่อยๆรวมถึงผู้สูงอายุ 96% ที่มีอายุ มากกว่า 60 ปี สิ่งที่ทำให้ราคาพันธบัตรร่วงอย่างหนักคือข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุด ที่ชี้ว่าญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยอีกครั้ง ผนวกกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแตะระดับ 3.7% สูงกว่าในสหรัฐภายใต้การบริหารของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึง 2 เท่า กล่าวอีกนัยหนึ่งคือญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ภาวะ stagflation หรือภาวะที่เศรษฐกิจซบเซาแต่ราคาสินค้ากลับพุ่งสูงขึ้น ข้อมูลเศรษฐกิจสร้างแรงกดดันให้ตลาดพันธบัตร รัฐบาล แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงจริงๆคือคำกล่าวของนายกรัฐมนตรี ที่ว่าสถานการณ์ของหนี้ของญี่ปุ่นเลวร้ายยิ่งกว่ากรีซเสียอีกโดยกล่าวในบริบทของการปฏิเสธที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดภาษี พูดอีกอย่างหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกำลังยอมรับว่าประเทศได้ชนกำแพง เข้าเต็มแรงและจะไม่สามารถลดภาษีได้อีกเลยเพราะขนาดของหนี้นั้นใหญ่เกินไป เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในอังกฤษในปี 2022 เมื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ลิส ทรัส เสนอมาตรการลดภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวลง โดยไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับว่าจะมีรายได้จากที่ใดมาทดแทนแผนการลดภาษี ผลที่ตามมาคือตลาดพันธบัตรของอังกฤษสูญเสียความมั่นใจนะครับล่มสลายลง มีความเสี่ยงทำให้ ธนาคารขนาดใหญ่และกองทุนบำนาญหลักๆของประเทศล้มละลายไปด้วยเนื่องจากว่ามีการเข้าไปถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มากมาย เมื่อมูลค่าของตลาดพันธบัตรลดลงก็จะทำให้มูลค่าของการถือครองทรัพย์สินของธนาคารใหญ่ขนาดใหญ่รวมทั้งกองทุน บำเหน็จบำนาญนะครับขาดทุน ทางบัญชีนะครับและถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้ เมื่อมีการ mark to market หรือว่ามีการลงบัญชีจริงนะครับก็จะ ขาดทุน มโหฬารมหาศาลนะครับ ท้ายสุดนะครับ ลิสทรัสก็ถูก แรงกดดันทางการเมืองให้ต้อง ถอยออกไปก็คือต้องลาออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีถือว่าเป็น นายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่ง ที่มีอายุสั้นที่สุด ของ ประวัติศาสตร์การเมืองของอังกฤษเลยทีเดียว ตอนนี้ญี่ปุ่นได้เข้าร่วมกลุ่มประเทศที่เป็นอัมพาตทางด้านการคลัง เหมือนกับอังกฤษ ประเทศที่ กู้ยืมเงินเกินขีดความสามารถของตัวเอง ญี่ปุ่นอาจซื้อเวลาได้อีก สัก1ปีหรือ2ปีหากสามารถทำข้อตกลงทางการค้า กับโดนัลด์ทรัมป์และฟื้นการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ แต่ก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นเพราะญี่ปุ่นได้ข้ามแม่น้ำรูบิคอนแห่งข้อจำกัดทาง ภาษีไปแล้ว จุดหมายถัดไปคือการขึ้นภาษีแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อจ่ายดอกเบี้ยหนี้ ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะทำให้ญี่ปุ่นเข้าสู่วงจรหายนะ เพราะว่าหนี้ที่สูงขึ้น นำไปสู่ภาษีที่สูงขึ้นซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจหดตัวนะครับและยิ่งจะเพิ่มสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ให้สูงขึ้นไปอีก สำหรับสหรัฐอเมริกาเองนะครับ อาจจะ เข้าวิกฤตหนี้ช้ากว่า ญี่ปุ่นนะครับ ราวทศวรรษ แต่ว่าก็อาจจะเร็วกว่านั้นได้นะครับเนื่องจากว่าทางรัฐบาล ของโดนัลด์ทรัมป์มีการเดินหน้าใช้จ่ายเกินตัวต่อไปนะครับงบประมาณแผ่นดิน มีการขาดดุล2ล้านล้านเหรียญ และทรัมป์ไม่มีแนวโน้มที่จะลดการขาดดุลนี้แถมยังมีการเพิ่ม งบประมาณใช้จ่ายทางด้านการทหารอีกเป็น1ล้านล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่ว่าพรรคไหนเข้าบริหารประเทศไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือว่าริพับลิกัน สหรัฐอเมริกาก็เดินหน้า เข้าสู่ การสร้างหนี้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับ จะเผชิญกับชะตากรรมคล้ายกับญี่ปุ่นหรือคล้ายกับกรีซนะครับ ที่ต้องผิดนัด ชำระหนี้ มาดูรายงานต่อไป เกี่ยวกับเรื่องของการเร่งเจรจา ลดกำแพงภาษีระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีชิเกรุอิชิบะของญี่ปุ่น ได้มีการเปิดเผยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า ทางโตเกียวเองมีเป้าหมายที่จะเร่งรัดการเจรจาภาษีกับทางด้านสหรัฐโดยตั้งเป้าหมายว่าจะได้ข้อสรุป ภายในช่วงการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศ G7 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนหน้า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเรียวเซ อาคาซาวะหัวหน้าคณะเจรจาภาษีของญี่ปุ่นได้จัดการเจรจารอบที่3กับสหรัฐที่กรุงวอชิงตัน ดีซีไปแล้ว อิชิบะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่โตเกียวว่าการเจรจามีความคืบหน้าโดยชี้ไปที่การหารือในประเด็นการขยายการค้ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เราจะดำเนินการหารือต่อไปอย่างละเอียดมากขึ้นโดยคำนึงถึงการประชุม G7 ที่จะเกิดขึ้นเขากล่าว ในวันศุกร์อิชิบะได้สนทนาทางโทรศัพท์เป็นเวลา 45 นาทีกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐโดยหารือในเรื่องความมั่นคง การทูตและภาษีพร้อมเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายแสดงความหวัง ที่จะพบกันแบบตัวต่อตัวในระหว่างการประชุมของกลุ่ม G7 นะครับกลุ่ม G7 ก็ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา แคนาดาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีและ ญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์อิชิบะยังแสดงความพร้อมของญี่ปุ่น ในการร่วมมือ ด้านการต่อเรือโดยกล่าวว่าสหรัฐแสดงความสนใจในความเป็นไปได้ที่จะซ่อมบำรุงเรือรบของสหรัฐในญี่ปุ่นและญี่ปุ่น ก็ยินดีให้ความร่วมมือในด้านนี้ เขายังกล่าวด้วยว่าญี่ปุ่นมีความได้เปรียบด้านเรือตัดน้ำแข็ง เช่นที่ใช้ในเส้นทางการค้าแถบอาร์กติก ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในด้าน ที่สามารถร่วมมือกับสหรัฐได้ ในกรุงโตเกียว อาคาซาวะกล่าวในวันอาทิตย์ว่ากำลังอยู่ในระหว่างการจัดตารางการเจรจารอบถัดไปกับสหรัฐและเขาหวังว่า จะได้พบกับ รัฐมนตรีการคลังของสหรัฐสกอตต์เบเซนในการเดินทางเยือนสหรัฐครั้งหน้า โดยในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่สนามบินฮาเนดะหลังเดินทางกลับจากวอชิงตัน อาคาซาวะระบุว่าข้อตกลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกองค์ประกอบได้รับการตกลงร่วมกันทั้งหมดซึ่งหมายความว่าหากยังไม่มีการตกลงทุกเรื่องก็เท่ากับว่ายังไม่มีการตกลงใดๆ ด้วยเหตุนี้ผมจึงยังไม่สามารถให้ความเห็นว่าเรามีความคืบหน้าไปมากน้อยเพียงใดนี่คือคำพูดนะครับของ อาคาซาวะหัวหน้าคณะเจรจาภาษีของญี่ปุ่น สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ